พี่น้อง ข่อยทุบขอน ทุบขอนไม้ ทุบตอไม้ ใส่ขวานใหญ่แล้วล่ะ ไผบอกเห็ดมันบ่เกิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทุบออกซะเลย โอ้ย เมื่อยหลาย ได้เหงื่อซุมื้อเลยพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน ย่างมาแต่จากสวนเห็ดพุ้นละ บัดนี้มาพ้อตอ เฮ้อ คือขวางหน้าขวางตาแท้วะ พอดีแบกขวานใหญ่มานำ ขวานใหญ่ฝรั่งหั่นนะพี่น้อง ยกขึ้นก็ 3 โลแล้วมั้ง คืออันบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ค้อนปอนใหญ่นำ ทุบปุ่มบึมโลดอะ ข่อยบ่ได้แข็งแรงเด้พี่น้อง แต่ว่าใจข่อยมันใหญ่หั่นนะ ข่อยอยากเฮ็ด แต่ว่าไปไต่เห็ดเกิดดีดี กาบมัน กาบมันบางทีละพี่น้อง กาบแนวนี้เห็ดนางรม เห็ดอิหยังเกิดขึ้นดีดีตัวแนวนี้ แต่ว่าเขาไม่เกิดแล้วเนาะ เฮาก็เลยต้องทุบเขาซะเลย เอาไว้ทำไมใช่ไหม มันขวางตัว รอให้ฝนตกมา ฝนตกมารอบนี้ก็สิอันหลายอยู่เด้นี่ อันเมื่อเช้านี่ฝนตก ฮ้องบึมๆ มาแล้วบ่ตก โอ้ย ว่าฝนสิตกอันแต่เช้าฮอดแลงฮอดคืนว่าซั่น โอ้ย พอข่อยสิเข้าป่าแล้วก็หายจ่อยโลด แม่แล้งติวะ ข่อยเป็นแม่แล้งติพี่น้อง <laughs> ว่าแต่ย่างเข้าป่าฝนแล่นหนีจอดจวดโลด อีนี่มาอีกแล้วสิว่าเด้อ อีทำลายป่า <laughs> ถือเครื่องมาอยู่ว่าสิตัดต้นใดดีน้อ อันใดขวางตาเขาอีกน้อ โอ้ อีต้นนั้นน่ะ แต่ว่าค่อนข้างใหญ่เด้ ต้นนั้นสิไปไหวบ่เนาะ เดี๋ยว อันสองต้นสามต้นน้อยๆ เอาเลาะเลย อันนั้นบ่แม่นน้อยๆ เด้ เฮาเห็นในกล่องซื่อเด้พี่น้อง ใหญ่เติบ แต่ว่ามันเป็นต้นไม้ตายสองต้นใหญ่ๆ เห็นบ่ สามต้นเฮียงกันน่ะ ถ้าเกิดข่อยฟันอันนั้นลง ข่อยตัดอันนั้นลง ข่อยก็เสียวหั้นนะพี่น้อง ย้านแบบมันอาจสิค้ำกันหรือจั่งใดจั่งซี้ ข่อยก็บ่กล้าพี่น้อง บ่เสี่ยงอะ มองหาต้นใหม่ดีกว่า แต่ว่ามันได้เข้าป่าแล้ว มันต้องตัดแล้วพี่น้อง ข่อยเข้ามาแล้ว ข่อยต้องหาแนวเฮ็ดละ นี่ มื้อนี้ก็ได้ทุบขอน แล้วก็ตัดต้นไม้ แล้วก็ได้หาเห็ดนำ แต่ว่าตอนั้นมันไหวบ่นอน ตอนั้นเนาะ คือสูงๆ นั่นละ ตอนั้นน่ะมันแข็ง มันแข็งแรง ยังแน่นอยู่ ฮากมันยังแน่นอยู่พี่น้อง มันบ่คือตอนี้ ตอนี้แน่น แต่ว่าใส่ค้อนปอนมันสิเก่งเกินข่อยไปไสเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเฮ็ดไป ไคก็บ่ได้เฮ็ด บัดนี้พอทุบออกแล้ว ข่อยก็สิอันขนลงไปไว้พู้นเด้บัดนี้ พู้นล่ะ พู้นล่ะ หม่องบวกพู้นพี่น้อง นั่นล่ะ <sighs> เฮ้ย <laughs> อยู่เมืองไทยก็ได้ขึ้นเวรดูแลคนป่วย พอมาอยู่เมืองนอกก็มาตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงอันหมาเลี้ยงแมวพี่น้องเอ้ย นี่ละอะ ชีวิตที่ฉันเลือกเอาเนาะพี่น้อง <laughs> เขาก็บ่ได้ว่าให้เฮ็ดดอก แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดน่ะนะพี่น้อง หาเอาพี่น้องในแอปนั่น ข่อยพ้ออันบ่ ข่อยพ้ออยู่ ข่อยพ้อกับพ่อใหญ่เนาะ สิบอกให้ฟังนำ ต่างพักเวลานะ ยืดเวลา ข่อยพ้อกันอยู่ไอ้แอปไทยจุบเด้อพี่น้อง ชื่อก็เป็นตาฮักบ่ บัดนี้เนาะ มันก็มีให้เลือกเนาะว่าสิเอาอาชีพใด ข่อยก็เลือกเอนจิเนียร์ เพิ่นก็เลือกพยาบาล พอดีพ้อกัน ก็แบบพิสูจน์จนว่าใช้ได้ แม่นแท้อิหยังซี้นะ เขาก็ที่แรกเพิ่นโอนเงินมาให้เนาะ ข่อยก็รอเงินนำลาวล่ะเนาะ <laughs> บ่บริสุทธิ์เด้ แต่ที่แรก รอเอาเงินโลด ก็บ่ได้รอดอก แต่แบบว่าลองใจเบิ่งว่า เฮ้ เพิ่นสิฝากเงินให้ข่อยบ่วะ เขาคือได้ยินข่าวว่าเขาอิหยังซี้นะ ก็เลยแบบว่าข่อยบ่ได้ตั้งใจขอเด้พี่น้อง ข่อยก็มีศิลปะในการขออยู่ ข่อยก็บอกว่า เพิ่นก็ว่า เธอขึ้นเวรเมื่อยบ่ จั่งซี้ แกก็เห็นการทำงานเฮาในโรงพยาบาล แกก็เห็นเบิด ขึ้นเวร ข่อยก็สิแชทหาลาวตลอด บัดนี้ลาวก็เลยว่า เอ๊ะ ฉันว่าฉันสิ ถ้าพาเธอมาอยู่นี่ ฉันสิบ่ให้เธอเฮ็ดหยัง สิให้เป็นนั่งซื่อๆ นั่งกินนอนกินดอก เอาคือดีแท้ว่าซั่นเนาะ แบบว่าความฝันอันคนบ้านเฮาเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังว่าซั่น โอ้ มาฮอดแล้วมันบ่แม่นติพี่น้อง มันก็เบื่อก็หน่ายเด้เนาะ นั่งซื่อๆ เฮาบ่มีคุณค่าเด้ ไอ้ความรู้สึกเฮา แต่คนอื่นก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าอันนี้ความคิดไผความคิดมันเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยคิดแนวนี้นะ แต่ว่าเฮาก็บ่แม่นว่าอยู่ซื่อดอก เฮาก็มีแนวเฮ็ด บัดนี้ข่อยก็หาแนวเฮ็ดโน่นนี่นั่น ก็ต่าง ก็คิดถึงเมืองไทยเนาะ เฮาก็ได้เฮ็ดหยังไป เฮาก็อยู่ซื่อๆ เบื่อหน่ายเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นดีเด้ ข่อยได้มาอยู่ในป่านี่ ที่แรกก็อยู่ในเมืองคือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่า โอ้ย รู้สึกว่าเครียดหลาย เป็นความเครียดขึ้นพี่น้อง พอที่นี่ก็ประสบกับ ประสบว่าซั่น ประสบกับหมาตาย สัตว์เลี้ยงที่ฮักที่สุดตาย ก็เลยแบบ ฉันอยู่ต่อไปบ่ไหวแล้วบ้านหลังนี้ อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง เว้าให้ฟังเนาะ ก็เลยแบบ ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ไม่เอา ฉันจะมาให้ฉันอยู่ห้องแบบนี้ ฉันอยู่บ้านแบบนี้ ขนาดมีพื้นที่ที่จะย่างเล่น แต่ว่าฉันก็ยังเหงาอยู่ดี ฉันไม่เอา ฉันเครียด แกก็เลยหาบ้านที่มีป่าให้ฉัน แล้วบ้านเอาแบบเบ็ดเสร็จ เธอบ่ต้องพาฉันไปหาเห็ด ให้ฉันคลายเครียดฉัน ให้ฉันเห็นสัตว์ เห็นนั่นเห็นนี่ พอดีมาได้บ้านหลังนี้พี่เจ้า พี่น้อง ข้อยก็อวยพร ขอ สวดอ้อนวอนขอกับพระเจ้าเด้อพี่น้อง ก็ว่าเพราะว่าข้อยเชื่อในพระเจ้า เชื่อมาเป็น 10 ปีแล้วล่ะพี่น้อง 12 ปีจากที่เชื่อพระเจ้านะพี่น้อง อันมันก็แล้วแต่ความเชื่อไผเนาะ เชื่อแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ได้ ได้ก็สิ่งที่เชื่อ เชื่อนะพี่น้องเนาะ ไผเชื่อแนวใดก็จั่งซั้นล่ะแม่นบ่ เฮาก็เชื่อแนวนี้ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ก็ว่าสวดแล้วบาดนี้ ได้อันไปเบิ่งมาหลายหลังอยู่เด้ แต่ว่าหั้นแบบใหญ่หรูหราว่าซั่น ราคาก็บ่แพงปานนี้ซ้ำพี่น้อง เนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่ก็ว่า ที่สำคัญฉันไม่อยากอยู่ใกล้คนพะนะ ก็เลยว่า ต่อให้งามเป็นวัง โอ้ ไฮโซหรูหราว่าซั่นเด้ ลาวสิเอานั่น บัดนี้ก็เลยว่า เฮ้ย เธอ มันไม่ตอบโจทย์ ถึงอยู่ไป ถ้าเกิดเรามีปัญหากับเพื่อนบ้าน เราเลี้ยงสัตว์เยอะๆ อย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวอยู่ดี เราก็ต้องได้หาทางออกมาอยู่ดีว่าซั่น เอาแบบให้มันจบเลย พอดีมาได้บ้านหลังนี้ มันก็บ่ได้ มันป่าหลายเนาะ บ้านก็บ่ได้หลังใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันหั้นราคาแพง ก็เลยว่า ถึงเธอไหวไหมล่ะ ราคาแพงนี่ ว่าซั่นเนาะ ไหว ไหว ไหวบ่ไหว มันบ่มีในช่วงนั้นพี่น้อง บ่มีหลังที่ว่าอยู่ในป่าแนวนี้ ก็เลยแบบหลังอื่นน่ะบ่งามหรูหราคือหยังนี่ อยู่สะดวกสบาย แต่ว่า จะอยู่ยังไงฉันก็เหงาอยู่ดี สรุปแล้วก็คือว่าเลือกบ้านหลังนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เลยเอา เอ้ย อิหยัง เหลียวไปเหลียวมาเห็นพ้อเห็ดซะบ่นั่น เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งอีกก่อน ก็เลยได้บ้านหลังนี้นะพี่น้อง เว้าให้ฟังคร่าวๆ เนาะ นั่นล่ะ มานี่ก็เลยได้เฮ็ดงานไป เอา เว้าเรื่องนั้นบ่ทันได้จบ โดดมาเรื่องนี้แล้ว ฮอดตอนที่ว่าเพิ่นฝากเงินให้นะเนาะ เพิ่นก็เลยว่าเอาเลขบัตรประชาชนเจ้ามา ว่าซั่น ข้อยคือเสียวแท้บัดนี้ ก็พอดีว่าน้องชายเป็นตำรวจเนาะพี่น้องเนาะ น้องชายเป็นตำรวจ แบบว่าน้องที่นับถือกันลูกพี่ลูกน้องอีหยังซี้ล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยแบบว่า เฮ้ย มึงเบิ่งให้กูเด้อนี่ ถ้าเกิดกูเป็นหยัง หรือว่ากูส่งเอกสารไปนี่ เขาสิอีหยังเกิดหยังขึ้นนี่ กูลงบันทึกประจำวันไว้เด้อ ว่าซั่น <laughs> กลัวขนาดนั้นเด้อ ว่าซั่น ถ้ากลัวขนาดนั้นก็บ่ต้องไปเอาเงินนำเขา ซั่น บ่ บ่ เขาสิส่งเงินให้กู ว่าซั่นเนาะ ส่งมาครั้งแรก ข้อยยังเก็บไว้อยู่พี่น้อง เงินเขาส่งให้ครั้งแรก พ่อใหญ่นี่ส่งให้ครั้งแรกเนาะ 12,000 บาท ได้ก้อนแรกบะ เอาไปเลี้ยงหมู่บัด ซื้อหมูทอดกระทะกินเนาะ หมู่บัดก็ขึ้นเวรก็ซื้อมากินนำกัน พวกพยาบาลเนาะกันนะ <laughs> ข้อยดีใจว่าซั่น หมู่เขา เฮ้ย มีด้วยเหรอ หาให้กูด้วยสิ ว่าแบบนั้นว่าซั่น ก็คุยกันไปคุยกันมาบัดนี้พี่น้อง ก็คิดว่า เอ๊ะ เขาสิตั๋วหรือหยังวะ มันสิต้มกูอยู่บ่วะ คุยไปได้ประมาณ 6 เดือน เพิ่นก็เลยว่าเธอสิบินมา สิมาแต่งงานว่าซั่นพี่น้อง ข้อยก็เลย เจ้าสิมาอีหลีบ่ซั่น ข้อยก็เตรียมพร้อมหาหมู่อีกผู้หนึ่ง แต่ว่าผู้นั้นเพิ่นก็ไปมีผัวฝรั่งคือกันนั่นล่ะ ก็พอดีได้ช่วงพร้อมกันละ แต่เพิ่นก็ได้คนละประเทศหั้นนะ แต่ว่าก็เลยว่าฉันบ่ทันได้เก่งภาษาปานใดเนาะ ก็เลยว่า เธอสามารถจ่ายให้เพื่อนฉันได้บ่ล่ะ เพื่อนฉันนี่แบบขูดเต็มที่นะพี่น้อง ข่อยนี่ขูดเขา ข่อยพอขูดพ่อใหญ่ แบบว่าไอ้นิสัยเฮาน่ะเนาะ คิดว่า โอ๊ย ฝรั่งมันรวย ฝรั่ง แบบโดยที่ไม่ได้คิดว่าเขาหาเงินยังไง โดยที่ไม่ได้คิดคำนึงถึงเขา ณ ตอนนั้น แล้วหลังจากที่เรามาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ โอ้โห รู้เลยพี่น้อง ฝรั่งเนี่ยเขาที่ เกือบทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ออกปากกันเนาะพี่น้อง หมู่กันที่มานำกันแล้วมาแชร์ความคิดกันนะ โอ้ย เฮาอยู่บ้านเมืองไทยเฮาก็คิดว่าแต่เขาหาเงินง่าย เขามีเงินกองเอเล่ไว้ให้เฮา มันบ่แม่นเด้พี่น้อง เขาก็หากินทุกวันของเขา วันไหนไม่ทำเขาก็ไม่ได้เงินนะ วันไหนไม่ทำก็ไม่มีกินนะพี่น้อง เขาไม่มีเงินกองไว้นะ มันอันผู้ใดรวยก็แล้วไปเด้อพี่น้อง อันนี้พูดถึงในกรณีโดยมากแล้วก็โดยเยอะด้วยที่เจอมานะ เขาก็มาหาเช้ากินค่ำ แล้วก็เลยเคยถามแล้วว่า เจ้าเคยเก็บเงินบ่ ว่าเก็บกันทำไม รัฐบาลก็เก็บให้ฉัน เจ็บป่วยฉันก็มีประกัน และอยากได้อะไรนี่เขาใส่เบิดพี่น้อง ใส่มาเรื่องทึ่งเถิด พอมาอยู่กับข่อย ข่อยก็พาลาวหัดเก็บเงินนะพี่น้อง ดีใจหลายบัดนี้หมู่ลาว โอ้ย ข่อยอยากได้เมียคือเจ้า ข่อยอยากได้เมียประเทศไทยว่าซั่น สาวไทย พอเฮาหาให้ก็ว่า โอ๊ย เดี๋ยวฉันหาเองว่าซั่น ก็สิย้านบ่ถูกใจเพิ่น บัดนี้ข่อยก็มีหมู่ติดต่อมาว่า หาผัวฝรั่งให้แหน่ว่าซั่นเนาะ ข่อยก็ว่าสิหาไสล่ะบัดนี้ ข่อยบ่ได้ออกบ้านจักเทื่อว่าซั่น เจ้าก็หาเล่นแชทเล่นเซิร์ชเอาติว่าซั่น เขาก็สิย้านว่าเฮานี่อิจฉาเขา เฮาบ่ได้อิจฉาไผเด้ แต่เฮามีเวลาพี่น้อง แม่นบ่ บัดนี้เนาะ พ่อใหญ่ก็แฮงด่าเนาะ โอ้ย เจ้าให้ข่อยไปเร่ขาย อันว่าติดต่อหมู่ให้ มันบ่แม่นแนวนั้นเด้ เจ้าอย่าเข้าใจแนวนั้น ข่อยบ่เฮ็ดเด้อแนวนั้น เพิ่นว่า อย่าไปยุ่งกับคน ให้เขาเจ้าหาเอาเองโลดว่าซั่น นี่ล่ะคือสาเหตุพี่น้อง มันสิมีหลายตอนอยู่ สิเว้าให้ฟังอีกเด้อว่า หมู่ข่อยอีกผู้หนึ่งพี่น้อง บ่แม่นหมู่ดอก แบบว่าหมู่ของหมู่อีกเทื่อหนึ่ง พอได้ยินข่าวว่าข่อยมีอันผัวฝรั่งเนาะ บัดนี้เขาเจ้าละอยากได้ผัว เขาเจ้าละว่าไปเตรียมพร้อมผ่าตัดนมเรียบร้อย บัดนี้ตายหนีจากซ้ำพี่น้อง สิเว้าให้ฟังดอกเด้อ มื้อรุ่นคลิปรุ่นๆ พุ้นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มันยาวแล้ว